นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 13 ค่ำเดือน 4 ปีขาน วันนี้ เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า สีอับโชคของวันนี้คือสีเขียว สีตองอ่อน สีขี้ม้า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพ โทษนะทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือดอชดาตอประตักขอฐานทอปโททอมุดเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคล สูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอริงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้เลข 6 เลข 7 และเลข 2 Mindset วันนี้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครูจะต้องตั้งใจในความดีตลอดเวลา แม้จะเหนื่อยก็ต้องอดทนเพื่อพิสูจน์ว่าครูนี้เป็นที่เคารพสักการะได้ แต่ถ้าครูไม่อยู่ในศีลธรรม ไม่ทำตนเป็นผู้ใหญ่เด็กจะเคารพครูได้อย่างไร ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ